เมื่อกี้กูก็อย่างนั้นแหละ
สิ เธอมาอยู่ด้วยกัน
กล้องกูอยู่นี่
ครับผมเอามา
เอาห้าสี่สามอาเจฟตอนนี้
มองสองฝั่ง
มันเราก็เป็นอิสระแล้วกับ
เป็นอิสระ
เอ้ยไม่ใช่สิ
นักแสดงอิสร
ไม่ใช่สิเป็นนักแสดงอิส
ชัวร์
ะ
ระ
ครับผม
เราได้ออกมาจากค่ายแล้ว
ครับผม
ออกจาก Be On Cloud แล้วชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ให้แล้ว
จริงๆ ตอนนี้เราก็ร่วมทำงานกับ Warner Music ครับผม
อืม
แล้วก็ co กันกับ Studio Uncertain แล้วก็ช่วยกันดูแลสนุกสนุกมากช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆนะฮะ
อืม
เข้าคอนเซปต์ชีวิตไม่หยุดค้นหาความเป็นไปได้
เออทุกคนคงคอนเซปต์
ทุก คน ไม่ทิ้งคอนเซปต์
ใช่ครับผมเมื่อกี้พอดีพี่เขาสะกิดมา
นี้
อ๋อ
ผมอย่าลืมพูดอันนี้นะ
อ๋อต้องพูดประโยคนี้ด้วย
เหมือนงานมัน
แล้วพอได้ออกมาดูแลตัวเองแล้วก็มีค่าย
ครับ
support
ครับ
ก็คือมันยากขึ้นไหมหรือว่ามันต้องแบบเฮ้ยเราต้อง push up ตัวเองยังไงบ้าง
ผมว่ามันยากขึ้นตรงที่ว่าเรามีคนน้อย <laughs> ของผมสตู
เออ
ผมมีผมแล้วก็มี แบบคนนี้สตูอีกน้อยมากๆอะไรเงี้ยแล้ว
เออ
อืม
ก็แต่ดีที่แบบมี Warner คอยช่วยในเรื่องดูแลกันต่างๆอะไรเงี้ย สิ่งที่ยากเลยก็คือพอมันต้องมา base จากผมคนเดียวอะไรเงี้ยเวลามันน้อยลงแล้วก็ต้องใช้เวลาทุกอย่างให้มันเป็นแบบ
เออ
ไปให้แบบคุ้มค่าที่สุดในแต่ละ moment ที่มันผ่านไปใน
เออ
อืม
แต่ละงานที่มันไปในแต่ที่ที่เราไปอ่ะมันควรจะแบบเวลาที่คุ้มค่าที่สุดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มันยากในการไทม์ไลน์นั่นแหละผมก็โดนตาม
อืม
demo เพลงทุกวันเลย
อืม
ครับผมถ้าพี่ที่วอร์เนอร์ฟังอยู่ก็เห็นใจผมด้วย
เพราะว่าบริษัทเจฟมีกี่คนนะ
อะไรนะครับ
บริษัทเจฟมีกี่คนนะ
มีผมนะฮะมีเจฟ
เออ
ซาเตอร์
เออ
มีเตฟ
มีเจฟ
นะครับผมแล้วก็
เออ
เออ
มีเจี๊ยบ
รวมๆแล้วทำคนเดียว
เออ ทำคนเดียว
รวม
เออจริงๆมันยาก
ทุกอย่าง
กว่ากันแบบอ่ะมีค่ายคอยป้อนงานหรืออะไรใดๆให้ไหมคะ
จริงๆ มันยากกว่าไหมผมว่า มันแตกต่างมากกว่ามันคนละแบบกันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตัว
อืม
Warner ก็ยังคอยที่จะแบบช่วยหางานหรือว่าคอยแบบ support เราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีฝั่งเราด้วยที่แบบคอย
อืมอืม
support เราเหมือนกันตัวเราเองอะไรเงี้ยที่เราไปหาแบบ
อ่าอ่า
direction ของเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมอย่างในเรื่องของนักแสดงที่เขาเคยแบบอยู่ค่ายแล้วออกกันมาแบบเนี้ยเขาจะชินกับการกลายมาเป็นแบบดูแลตัวเองแล้วมันจะโอเคกว่าอะไรเงี้ยในมุมมองเราเรามองไงณตอนนี้มันเท่าไหร่เดือนกี่เดือนแล้ว
ครับ ครับผม ไม่แน่ใจครับประมาณ 2
ตั้งแต่ตอนนู้นน่าจะ
สอง
เดือน
สองเดือนใช่ไหม
เดือน
2 เดือน
เออมันเริ่มรู้สึกแบบ
ผมว่า มัน ถามว่ามันต่างนะมันเป็นการ
อืม
direction ที่ต่างกันมากกว่าที่มันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้สำหรับผมก็รู้สึกว่ามันยากมากๆที่จะทำด้วยตัวคนเดียวแต่ในขณะเดียวกันมันสนุกตรงที่ว่าเราได้เป็นตัวเองในทุกๆ
อืม อืมอืม
part ที่เราไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกคือผมไม่เชิงอิสระขนาดนั้นเพราะว่าเรายังทำงานร่วมกับ Warner
อืม
คือแต่ถามว่าความอิสระในการทำงานอะคือมันเต็มร้อยเลยเพราะว่าเขาก็แบบ support เราในการที่เราอยากทำอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เป็นไปได้
เพราะว่า
possibilities
ชีวิตอย่าหยุดค้นหาความเป็นไปได้
yeah
<laughs> แล้ว
เออ
ใช่ครับผม
ชีวิตตอนนี้จัดสรรมันได้ลงตัวไหมกับเวลาที่มีอ่ะ
ไม่ลง <laughs> คือยากมากชีวิตตอนนี้คือผมคือด้วยความที่มันต้องทำเพลงไปในเวลาเดียวกัน
อืม
อืม
แล้วก็มันจะมีโปรเจกต์แสดงบ้าง
อ่าใช่
อืม
โปรเจกต์ไปคอนเสิร์ตบ้างเพราะว่าคอนเสิร์ตผมก็ไม่อยากให้เพลงมันแบบเหมือนกันทุกคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต อืม อืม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 
เพราะว่าตัวผมเองก็เบื่อด้วยผมขี้เบื่อไง
อ่า
อืม
ก็อยากจะทำให้ทุกโชว์มันแตกต่างแล้วคนที่มาดูก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่มาดูมันมีอะไรแปลกไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการ
อืม
บริหารไทม์ไลน์นี่คือแบบพังยับเยินเหมือนกัน
ยอมรับว่ายับเยิน
<laughs> ในตอนนี้พังยับเยินเหมือนกันแต่ว่าก็พยายามที่จะแบบ
เออ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนอน
อ่าใช่เวลา
พยายาม
อืม
กินเวลานอน
จะนอนให้พยายามจะนอนให้ครบแล้วเราค่อยมา work เรื่องอื่นกันใน
เออ
อืม
schedule อะไรเงี้ยแต่ดีที่แบบมีคนคอยช่วยเสมอทั้ง
เออ
เออ
คนในสตูดิโอเองหรือว่าคนที่วอร์เนอร์เองก็ช่วย
อืม
balance ชีวิตกับการพักผ่อนก็คือไม่สอดคล้องกัน
ไม่สอดคล้องกันเลยครับผม
อันนี้คือทำงาน7 วันเลยไม่มีวันหยุดเลย
คือทุกวันเนี้ยนี่ผมยังไม่รู้เลยวันนี้วันอะไร
อ้าวโอเค
ในสัปดาห์นะ
วันนี้วัน
ลืม
ลืมวันลืม
อาทิตย์
วัน
คืน
ลืมคืนวัน
อาทิตย์
เออ
ลืมคืนลืมวันไปด้วย
ลืมวันลืมคืนจริงอ่ะวันอาทิตย์เชื่อเหรอเชื่อเหรอ
ครับผม จริง
วันอังคาร
วันนี้วันอังคารใช่วันนี้วัน
ๆอังคารเหรอจริงเหรอ
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอเจฟ
อังคาร
เออ
เออ
ใช่ครับ
อืมเราก็
เออ
<laughs> ไม่ผมไม่
ไม่รู้
เราก็ไม่รู้
แน่ใจเฉยๆว่าแบบ
เออ
อืมอืมอืม
คือพอเราไม่ได้พอเรารู้แค่แบบ
อ่า
ไม่ได้โฟกัส
วันที่ 25วันที่
อ่
อืม
26 เราจะลืมไปว่า
า
วันจันทร์อังคารพุธ
วันนี้มันควรจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้เราทำงานติดกันมากี่วันแล้วที่แบบไม่ได้แบบ
ไม่ได้นอน
ที่ไม่ได้
ไม่ได้พัก
<laughs> ที่ไม่ได้พักแบบ
นอน
ผมว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยผมว่า
โอ
โอ้โห
มัน้ ยังไม่ได้คือเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ ต่อให้อยู่บ้าน
อืม
เราก็ต้องทำอัลบั้มไปด้วย
อืม
อ่า
เพราะว่ามันเป็นไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างรัดมาก
อืม
นับนิ้วซิตอนนี้มีกี่งานในมือ
อืม
ๆฮะ
ยืมยืมยืมมือ
พอไหม
มันมีงานที่มันแบบคือมันไม่พอแต่ว่ามันคือว่ามีงานเพลง
ไม่พอมี
เออ
มันมีงานโชว์
เออ
อ่า
แล้วมันก็มีงานแสดง
เออ
อืม
ซึ่งอยู่คนละ
อ่า
part กันพอมันมารวมกันนะมันเลยแบบ
มันก็ตูม
มันเลย
เออเออ
หลายอย่างอะไรเงี้ย
ก็คือ 10 นิ้วในมือนี้ไม่พอ
ใช่ใช่
อย่างนี้คือคิวงานแน่นไปถึงปีหน้าเลยไหมแบบ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยผมยังไม่รู้เลยว่า <laughs> เดือน6ว่าตารางเป็นยังไง
เธอ นะตอนเดียวใครเป็นคนดูแลคิว
เพราะว่า คือผมเนี่ยใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน
เออ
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 เพราะฉะนั้นผมจะรู้แค่ว่าพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยผมทำอะไร
เออ อ่ะอันตรายแล้ว
เออเออนะตอนนี้มีคนดูแลคิวไหมมีคนแบบหนึ่งสองสาม
มี เขาจะค่อยๆหยอดมาเขาถามว่าเออแบบ
วันนี้
อยากให้เราอ่ะแจ้งคิวยังไง
เออ
เออ
แจ้งคิวเป็นอาทิตย์ไหม
เออ
เออ
หรือว่าอยากให้เราแจ้งเป็นวันๆเขาก็
หรือว่าวันต่อวัน
อืม
บอกว่าแจ้งเป็นวันๆแต่แจ้งตอนกลางคืนด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมรับไม่ไหว
อืม
โอ้
รับ
<laughs> ใช่
อืม
ผู้จัดการ
มันมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
รับผู้จัดการเพิ่ม
<laughs> เดี๋ยวเป็นผู้จัดการเพิ่มให้
มันมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมคะแบบว่าเออ
ครับ
ส่งผลไหมส่งผลเรื่องสุขภาพเราไหมแบบณตอนเนี้ย
เราแบบ สุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเท่าไหร่คือผมว่า
อืมอืม
แข็งแรง
คือเรื่องสุขภาพมันเป็นเรื่องของ base ออกจากสุขภาพจิตมากกว่า
อ
นี่
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าสุขภาพจิตเราดีอ่ะมันก็จะช่วยเรื่องแบบสุขภาพกายเราเอง
ืม
เออเออเออ
อะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญที่สุดคือการนอน
อืม อืม
เออ
เออ
กินได้นอนหลับ
กินได้นอนหลับ
กินอิ่มนอนหลับ
สบายดี
ใช่แต่มันก็มีบางครั้งที่แบบเราลืมกินข้าวไปเลยอะ
เออ
แบบตอนเช้าตื่นมาแล้วพอเริ่มทำงานปุ๊บอะ
เออ
เออเออ
อ่ะ
ผมจะเป็นคนไม่กินข้าวก่อนทำงานเพราะว่าเหมือนแบบมันกินไม่ค่อยลงอะมันไปโฟกัสกับงานอะไรเงี้ยมันก็เลย
เออ
อืมอืม
เออ
ลืมไปถึงเย็นอะไรเงี้ย
เราเป็นคนเครียดเกินไป มะกับการทำงานพอเวลามันมีงานมาเราจะรู้สึกเครียดเกินปะ
ไม่เครียดแต่ผมโฟกัสมาก
เออเออ
ผมโฟกัสมากจนแบบว่าบางทีมันไม่ใช่ความด้วยความเครียดทำงานอะไรเงี้ยมันคือความสนุกทำงานแต่มันเลยลืม
เออเออ ลืมทุกอย่างรอบข้าง
อย่างบางทีถ่าย magazine อย่างเงี้ยก็ลืมไปเลยว่าเอ้ยลืมเวลากินข้าวไปแล้วกินหรือยัง
อืม
อืม
อย่างทุกวันนี้เวลานอนของเราประมาณกี่ชั่วโมง ต่อวัน
พยายามจะให้ได้ 8 ชั่วโมง
อุ้ยก็เยอะน
แต่
พยายามจะให้
ะ
พยายามจะให้ได้แต่แต่
ได้นะ แต่บางทีก็แบบ2 บางทีก็4
อ๋อ
<laughs> บางทีก็ 4
จบ
ปังเหลือเกินเออ
บางทีก็5 อะไรเงี้ยเออ
แต่สุดท้ายไม่ลืมนะสิ้นเดือนนี้มีโชว์ใหญ่เนาะ
มีโชว์นะเออเกือบ
ใช่ครับผม
เกือบลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
จะ spoil ไหมจะ
ครับผม
spoil ไหม
คือสิ่งที่ spoil ได้คือมันจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว
โอ้
ว้าว
แล้ว จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
ก็คือนอน
ตื่นเต้นอะไรวะ
นอน
นอน
นอนโชว์ไป
นอนโชว์
โชว์
เลย
ก็เดี๋ยวไปเจอกันสิ้นเดือนเนาะ
อืม
ก็อย่างบอก2 ชั่วโมงอ่ะ
เออ
มันก็ต้องมีการ nap บน stage กันบ้าง
อ่านอนสัก25 นาที
เออ ก็รอชมรูป
เออ
บนเวที
แบบใหม่
ครับผม
อ่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
อ่ะเจฟกล้องพี่ก่อนเลยหนึ่งสอง
ครับขอบคุณครับ